แกงไตปลาจ้า
หร่อยอย่างแรง
มันเป็นสาวใต้
ปัง
เจปุ๊พาแซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เป็นสาวอีสานใต้ค่ะวันนี้ค่ะ
คนอีสานแต่ว่ากินเมนูใต
ค่ะ เมนูใต้ค่ะขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาวะนี่
้ แม่แล้ว
มีอย่างเนี้ยนะนี่เครื่องมันนี่
signature เลยก็คือหน่อไม้ <laughs> ฉันชอบกินหน่อไม้
บอก็บะเขือ
แล้วก็มะเขือแล้วก็ฟักทอง
โอ้นี่ฟักทองตัวนี่โอ้ ทุกอย่างตัวนี่ ขาดไม่ได้เลยค่ะเส้นขนมจีนค่ะว่าแล้วก็ลุยค่ะหญิงค่ะ เป็นไงคะ ใส่ส้มใส่เสา หยี
เด่นเข้าไป
อุ้ย
อุ้ย
เออโอ้ไปทางไหนล่ะ
เครื่องแกงมันแรงนะเธอ
บ่
แกงใต้นะจ๊ะ
โอ้ ย ไปเลิศบัดเถอะ
อืม
คุณนะเราอยู่กับธรรมชาติเสียงนกเสียงลาพี่น้อง
เป็นหกแกงกลาง อื
อืม
ม
อืม
วันนี้ทำซอฟๆไม่เผ็ดมาก
อืม เนี่ยอร่อยจริง ไอ้น้องอันนั้นน่ะนักฟุตบอลน่ะที่มาหมอนทองอ่ะเธอเห็นปะได้เบิ่งข่าวบ่หมอนทองอ่ะ
อืม
ท่านกระแสเขาบ่ ผู้สาวแล้วซื้ออย่างของบ่
ค่ะ อืม
อืมน้องผักบุ้งอืม
อืม
อืมเรื่องอย่างนี้ผักบุ้งก็กันนี่แหละ
ปล่อยให้เด็กมันไปเกิดมา
กินค่ะ
เออ พอดีเลยเพลงใต้พอดีเลยเนี่ย
พี่เหงา
ปล่อยให้เด็ก ได้แฟนดีๆมั่ง
อืม
ผักบุ้ง ไม่แก่ยิง อืม
อืม อืม ว่ามันเป็นกระต่ายเนาะว่ามันง้อเถ่า พี่หญิง หน่อไม้
อืม
อืม อย่างละครับ
อืม อร่อย
ใหม่ๆเข้ากันนกกันนกใหม่เนาะ
อืม ผักดองก็เข้ากันเลย อืม
กูลืมตัวหญิง กูแซ่บ
อืม
อ้าวเนี่ย มันผู้ส่งจะคำเนาะ
เอาไปเห็นสูตรเลย แต่บอกว่า ผักดองเข้ากันมาก
ผักกับเขาที่มาสมผัก
อืม ส้มผักแหละของแซ่บ
เขาท่า แซ่บกะ
อืม แซ่บแซ่บ
ว่ากูให้กูเป็นกระต่ายมันบ่
อืม
หนัง
นัว
ห่าง เอาไปยังนี่บอกสมผักอ่ะ
อืม
ลองเองนะครับนะ
เข้ากันครับ ไม่ค่าดอง
เมนไม่ค่อยลอง กำลังที่ดีเลย ครับ ใจบักเอือ
อืม
ไม่บอกไว้กันมันจะอิ่ม
อืมสองอัน อืม
แซ่บหญิง
โดนกินเทือ นี่ฉันเบาเผ็ดสุดๆเลยนะเนี่ย อืม ผักกันหลายหลายจะกินผักนะ
กินเลิศงัดเข้าไปค่ะ มันกินได้งาอะไร
จ้ะ
เดี๋ยวบอกมึงอ่ะนี่บอก
อืม
ลองค่ะ อืม
มันหวานมันมากเลยนะ
อือหือ กินซะ สมพักค่ะเราเองค่ะ
อืม
เห็ดหน่อยเนาะของแซ่บเนาะ
หน่อยยังเต็มหมอย อือหือ มันสุดน้ำหอน
นะคะเป็นยังไงคะ
อืม
ยังประทายพวกนี้เสียงหรอคะพี่น้องคะ ประทายเป็นบ้านยังเปิดอันนี้บ้านนี้เปิดนั่นค่ะวุ่นวันวุ่นวันค่ะ
จังไหนก็ไปบีบแต่เป็นแปนเป็นแปน
คันว่าเขาออกบ้านนะยังประทายไม่ออกค่ะ ประทายปุ๊บเขาออกบ้าน8 เทียค่ะ ที่อยากจะบอก กินค่ะ
รสชาติมันเข้าเลยนะเข้าเนื้อเลย
ว่าเป็นเขาป้าเขาดง
อืม ใช่
โอ้กินน้ำเกลือ
อื มนี่นี่
นี่ที่ไหน โอ้
อืม
หญิงขอโทษนะค่ะ มึงบอกพอบุ้งทั้งอย่างรถยนต์ค่ะ นี่แหม่เบิ้ง ป้าดเดี๋ยวนี้ใจขาดค่ะ โอ
เรือบ้
ย
ซื้อมายาวค่ะพี่ละ มันตัดออกครึ่งเนื้อด้วยเนี่ย
อือหือ ป้าดเบิ่งผักบุ้งมัน
ได้ทำนี่
<laughs> เอาซะหญิง อ่ะให้เธอกิน กินโชว์ได้หญิง
จุ่ม
จุ่มเลยเอาซะดีมากเลยหญิง เมื่อไหร่อย่างงัวเมาด้วยผักบุ้งบ้านนี้ เอาอีนี่ไงกินแนวนั้น คือแบบไม่ได้คืองัวเลย คือ
ก็ตาย
เฮ้ยหญิงฉันอิ่มป่ะฉันสัตว์หลายพอดี เอาก่อนไก่จะมาไก่อะพี่น้องขาไปก่อนค่ะย่านไก่ รถไก่มาแล้วค่ะ
แกงไข่ไก่
เป็นยังไงคะไม่ได้กินเป็นแต่อาหารอีสานนะคะอาหารใต้ก็กินเป็นค่ะพี่น้องค่ะ
ทำเป็นด้วยค่ะ
แม่นค่ะแซ่บๆเฮ็ดกินเองแซ่บเองค่ะพี่น้องค่ะมื้อหน้ามาเบิ่งว่าเขาจะกินหยังอีกมื้อนี้สองคนเราลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์เลยเด้อเป็นกำลังใจกันฮักแพงทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจปุ๊พาแซ่บ
เผ็ดว่าเงี้ยมือยังกินมือนะแห้ง
โอ้เธอมันนั่นแซ่บกว่านี้
เฮ้ยแต่มันต้องเผ็ดเครื่องมันต้องถึง นี่เครื่องน้อย กะว่าจะเฮ็ดหม้อเอาเจาะ มันเอาไปเอามามันก็เต็มหม้อใหญ่ขึ้น